ส่วนเรื่องการสำรวจน้ำมันที่หลุมดงมูลที่จังหวัดขอนแก่นนะคะล่าสุดกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้านนามูลดูนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นก็ออกมาเรียกร้องค่ะหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมที่หลุมเจาะดงมูลบีค่ะโดยกลุ่มชาวบ้านกว่า 50 คนนะคะในนามกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้านนามูลดูนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือว่ากอรมนจังหวัดขอนแก่นโดยระบุนะคะว่าได้รับผลกระทบจากการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมหลุมเจาะดงมูลบีตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์พื้นที่นี้เป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกับตำบลดูนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นซึ่งการขุดเจาะอยู่ห่างจากพื้นที่ที่ทำกินของชาวบ้านนั้นไม่ถึง 5 กิโลเมตรชาวบ้านรายหนึ่งค่ะเล่าให้ฟังว่าได้รับผลกระทบจากการเผาไหม้ก๊าซตลอดทั้งวันทั้งคืนซึ่งนอกจากจะทำให้สุขภาพนั้นแย่ลงแล้วนะคะผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะสวนยางพาราก็ได้รับผลกระทบด้วยเนื่องจากยางพาราที่เคยได้น้ำยางปริมาณครึ่งถ้วยแต่ว่าตอนนี้ได้น้ำยางเพียงแค่2ช้อนเท่านั้นนอกจากนี้น้ำยางก็ยังมีสีดำด้วยนะคะซึ่งเรื่องผลกระทบนี้ชาวบ้านก็บอกว่าต้องคัดค้านให้ถึงที่สุดค่ะทางด้านพันเอกจตุรพงศ์บกบนรองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าเบื้องต้นค่ะจะแจ้งให้กลุ่มบริษัทผู้รับสัมปทานขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมชะลอการขนย้ายอุปกรณ์ออกไปอีก 12 วันจากเดิมที่มีกำหนดจะขนอุปกรณ์เข้าไปในพื้นที่ในวันที่ 17 มกราคมนี้รวมทั้งให้ทางบริษัทนั้นเข้ามารับฟังปัญหาจากกลุ่มชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเพื่อหาทางออกร่วมกันต่อไปอีกด้วยค่ะ